ปีศาจที่ปฏิวัติวงการเวทมนต์ของมวลมนุษยชาติภายในจักรวาลเรื่อง Frieren ก่อนจะไปรับฟังฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง HorizonChannel ด้วยนะครับ สิ่งมีชีวิตที่เกิดมาอย่างโดดเดี่ยวและมีชีวิตอยู่มานาน ยิ่งอยู่นานมากเท่าไหร่ พลังและความอันตรายยิ่งเพิ่มทวีคูณตามกาลเวลามากยิ่งขึ้นเท่านั้น สิ่งมีชีวิตสิ่งนี้เรียกว่า เผ่าปีศาจ ควาวเป็นหนึ่งในเผ่าปีศาจที่รู้จักกันในนาม ผู้เฒ่าแห่งความเสื่อมทราม รูปร่างลักษณะของควาว บนศีรษะมีเขาคล้ายแพะขนาดใหญ่ มีริมฝีปากที่กว้าง มองเห็นฟันได้ตลอดเวลา ดวงตาที่เอียงและถูกเย็บปิด มีผมสีบลอนด์อ่อน ยาวจนไปถึงกลางหลัง มีเคราที่ยาวเลยมาจนถึงเอว มีสีผิวน้ำตาลอมเทาปกคลุมไปด้วยรอยสักสีเข้ม สวมผ้าคลุมไหล่ขนสัตว์และข้อมือขนสัตว์ สวมผ้าเตี่ยวสีเทาเข้มที่ยาวจนไปถึงพื้น และมีรูปร่างที่ใหญ่โตมากกว่าปีศาจส่วนใหญ่ ประวัติของควาว เป็นหนึ่งในเผ่าปีศาจที่รับใช้ราชาปีศาจ และเป็นที่หวาดกลัวในมวลมนุษย์มานานมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ได้ก่อหายนะครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นในภูมิภาคกอเซ่ ทำให้นักผจญภัยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และผู้ใช้เวทมนต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในภูมิภาคนี้เสียชีวิต ด้วยน้ำมือของควาว โดยความสามารถของควาวนั้นก็คือ เวทมนต์ที่เขาพัฒนาขึ้น เวทมนต์สังหาร หรือโซทาร์ค ที่มีพลังทำลายล้างอันรุนแรง ซึ่งเจาะทะลุเวทมนต์ป้องกันและอุปกรณ์ป้องกันของมนุษย์ทุกชนิด ในระหว่างการผจญภัยของปาร์ตี้ผู้กล้าเพื่อสังหารราชาปีศาจ พวกปาร์ตี้ผู้กล้าเข้าร่วมการต่อสู้กับคราว และพิสูจน์แล้วว่าคราวนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่กลุ่มปาร์ตี้ผู้กล้าในตอนนั้นจะเอาชนะลงได้ ทำให้ Frieren ต้องใช้หนทางสุดท้าย ประทับตาเวทมนต์เพื่อปิดผนึกคราวเอาไว้ ในช่วงหลายปีนับจากที่คราวนั้นถูกปิดผนึก ผู้ใช้เวทมนต์ทั่วทั้งทวีปได้วิเคราะห์เวทมนต์สังหารของคราว และพัฒนาแนวทางการรับมือกับคาถาบทนี้ โดย Frieren มีส่วนช่วยสนับสนุนในการวิจัยเวทมนต์เกี่ยวกับโซทาร์ค เป็นผลทำให้โซทาร์คและเวทมนต์การป้องกันและตอบโต้ของมัน กลายเป็นพื้นฐานของระบบเวทมนต์ของมวลมนุษย์สมัยใหม่ และกลายเป็นเวทมนต์โจมตีขั้นพื้นฐานและเวทมนต์ป้องกันในเวลาต่อมา ตราประทับ Frieren ที่ใช้ผนึกคราว ณ ยังป่ากอซ่า ยังคงสภาพสมบูรณ์อยู่มานานนับเป็นเวลา แปดสิบ ปี แม้ฮิมเมลจะมาเยี่ยมเยือนหมู่บ้านในกอซ่าเพื่อตรวจสอบสถานะของตราผนึกของคราวในทุกๆปี ยี่สิบเจ็ด ปีต่อมา หลังจากการตายของฮิมเมล คลาวถูก frieren เปิดผนึกระหว่างการเดินทางกับแฟนผ่านหมู่บ้านในป่ากรอสซ่า หลังจากคลาวได้รับการปลดผนึกจากตราประทับของ frieren และได้สนทนากับอริเก่าแก่ที่เคยผนึกตนเองเอาไว้มานานนับแปดสิบปี ก่อนจะได้รับรู้ว่าราชาปีศาจพ่ายแพ้แล้ว เขาจึงได้เข้าต่อสู้กับ frieren และแฟนลูกศิษย์ของเธอ แต่เขาก็ต้องสงสัยว่าทำไมโซทาเวทมนต์อันเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่ไม่สามารถโจมตีและทะลุผ่านกำแพงเวทมนต์ป้องกันพื้นฐานที่แฟนนั้นสร้างขึ้นมาได้ frieren จึงได้กล่าว ในช่วงเวลาที่คลาวถูกผนึก คาถาที่เคยสังหารเหล่ามวลมนุษย์ก็ถูกศึกษาและวิเคราะห์รวมเข้าอยู่ในระบบเวทมนต์ของมวลมนุษย์เรียบร้อยแล้ว แต่ควาวนั้นได้วิเคราะห์เวทมนต์ป้องกันของแฟน ในช่วงเวลาสั้นๆ สามารถค้นพบจุดอ่อนของคาถาป้องกันที่สร้างมาเพื่อต่อต้านเวทมนต์ของเขาโดยเฉพาะได้ในทันที หลังจากการพยายามเอาชนะกำแพงเวทมนต์ที่แฟนนั้นร่ายขึ้นด้วยการโจมตีหลากหลายทิศทาง เขาก็ได้พ่ายแพ้และตายไปในการโจมตีครั้งเดียวของ frieren ที่ใช้คาถาโซทาคาถาบทเดียวกันกับที่เขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมา อุปลักษณะนิสัยของควาว ควาวเป็นเผ่าปีศาจไม่สามารถรับรู้ถึงอารมณ์ของมนุษย์ได้ ซึ่งรวมถึงความเห็นอกเห็นใจ อย่างไรก็ตาม เขาแสดงให้เห็นว่าเป็นคนใจเย็นและสุขุม เพราะเมื่อถูก frieren ปลดผนึก เขาก็ไม่ได้โกรธ แต่กลับทักทายเธอเหมือนกับคนรู้จักเก่า นอกจากนี้เขายังแสดงความภักดีต่อราชาปีศาจ เมื่อได้ยินว่า frieren เอาชนะราชาปีศาจได้ เขาจึงตัดสินใจทันทีว่าจะล้างแค้นให้ราชาของเขา ในด้านความสามารถของควาว ควาวนับเป็นจอมเวทที่โดดเด่นมาก แม้กระทั่งในหมู่จอมเวทของกองทัพราชาปีศาจเองก็ตาม เขาสามารถฆ่านักผจญภัยได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจอมเวท เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในภูมิภาคป่ากอเซ่ ด้วยพละกำลังมหาศาลของเขา กลุ่มของฮีโร่จึงไม่สามารถเอาชนะเขาได้ ทำให้ frieren ต้องปิดผนึกเขาไว้เพื่อที่เธอจะได้มากำจัดเขาภายในภายหลังเมื่อเธอแข็งแกร่งพอ มนุษยชาติต้องใช้เวลาหลายทศวรรษกว่าจะย้อนวิศวกรรมเวทมนต์ของควาวได้ และสร้างมาตรการตอบโต้ต่อพลังของเขา และควาวมีสติปัญญาเฉียบแหลม มีความเชี่ยวชาญสูงในการวิเคราะห์เวทมนต์ สามารถคิดค้นแนวทางเบื้องหลังคาถาป้องกันที่สร้างขึ้นมาเพื่อต่อต้านเวทมนต์ของเขาเองโดยเฉพาะได้ในทันที ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลาว นักเวทเผ่าปีศาจ ผู้เป็นดั่งนักปฏิวัติวงการเวทมนต์ของมวลมนุษยชาติ ภายในเรื่อง Frieren ถ้าหากชอบหรือถูกใจฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และขอขอบคุณที่เข้ามาร่วมฟังกันด้วยนะครับ